รู้ไหมครับว่า เสาชิงช้ามีนิทานเรื่องเล่าที่ท้าทายการเชื่อกันมานาน เสาชิงช้าถูกตั้งไว้อย่างสง่างามหน้าวัดสุทัศนเทพวราราม โดยตำแหน่งที่ตั้งเปรียบเสมือนสะดือเมืองของกรุงเทพ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ หนึ่ง ในช่วงปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เต็มไปด้วยความหมายสำคัญทางศาสนา และพิธีกรรมเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ และการปกป้องเมือง ในอดีตมีพิธีตรียัมปวายในสายตาของพราหมณ์อินดู ที่คนโบราณเชื่อว่าช่วยเสริมสร้างความมั่งคั่ง อันเป็นเหตุให้เสานี้ได้รับการบูรณะหลายครั้งเพื่อคงอยู่ไปตลอดกาล เสาชิงช้าไม่ใช่เพียงเสาที่มีภายนอกที่สวยงาม แต่ยังเป็นหลักฐานทางโบราณคดีที่บอกเล่าประวัติศาสตร์ของไทยที่น่าหลงใหล ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบหลักฐานเก่าใต้ฐานที่เสาชิงช้าเคยยืนหยัด เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ